น้ำตาล ชลิตา โคฟเวอร์เป็น อีกี้ เหมือนสอก้อยจริงยันรอยท่อ สร้างตำนานอีกแล้ว น้ำตาล ชลิตา โคฟเวอร์เป็นสก๊อย ตามเทรนด์ อีกี้ จากท่าทองซาว เหมือนของจริง ยันรอยท่อ ชาวเน็ตกดไลค์กระจาย เรียกได้ว่าทันทุกกระแส สำหรับนางงามสาวสวย น้ำตาล ชลิตา ส่วนเสน่ห์ เพราะหลังจาก ยางอม ปล่อย เอ็ม วี เพลง ท่าทองซาว จนเกิดกระแส อีกี้ ฟีเวอร์ ไปนั้น น้ำตาลก็ไม่รอช้า โคฟเวอร์เป็นสวมบทเป็น อีกี้ ซอก้อยสาวทันทีโดย น้ำตาล ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า อีกี้มันอะไร อีกี้มัน นางสงกรานต์ไม่ขี่ควายค่ะปีนี้ขี่เวฟดูจากภาพก็ต้องบอกเลยว่า น้ำตาล เก็บรายละเอียดและทำการบ้านมาอย่างดี ครบองค์สอก้อยในยุคปัจจุบันสุดๆ ทั้งการแต่งหน้า แต่งตัว แถมมีรอยแผลที่ขา หรือรอยท่อ อันเกิดมาจากมอเตอร์ไซค์อีกต่างหาก โพสต์นี้ของน้ำตาล กลายเป็นไวรัล มีคนกดไลค์รูปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนเลยทีเดียว พร้อมมีคนดังเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายไม่รู้เพราะก่อนหน้านี้ น้ำตาล ได้ซ้อนมือในงานวันเกิดของยูทูบเบอร์คนดังอย่าง เอแคลร์ จอสารยุอปาก ในทีม ปาร์ตี้สงกรานต์เด็กแวนไปแล้วหรือเปล่า เพราะเธอก็สวมบทเป็นสกอยสาวที่เหมือนจนหลายคนจำแทบไม่ได้